สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยกันนะคะ ถึงเรื่องของการทำบุญค่ะ พุทธศาสนิกชนเนี่ยต้องบอกว่าเราควรจะหมั่นทำบุญนะ แล้วการทำบุญเนี่ยก็มีหลากหลายวิธีด้วยกันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะของพระภิกษุสงฆ์ถือได้ว่าเป็นปัญหาสำคัญที่สืบเนื่องมาจากอะไร สืบเนื่องมาจากพุทธศาสนิกชนอย่างเราๆนี่แหละค่ะที่นำอาหารไปถวายเพื่อทำบุญนะคะแต่อาหารเหล่านั้นค่ะ เป็นอาหารที่บอกโอ้โหบรรพบุรุษชื่นชอบนะ เป็นอาหารที่เราชอบทานมากเลยแล้วก็เลยอยากจะถวายเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลค่ะ ปรากฏว่าพระสงฆ์ท่านก็ป่วยนะคะอาพาธด้วยปัญหาสุขภาพต่างๆเลยค่ะ วันนี้ก็เลยจะต้องมาคุยกันนะคะเขาบอกว่าควรจะต้องใส่ใจกันสักนิดนึงค่ะ ว่าอาหารที่เรานำไปถวายท่านนั้นเป็นอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพหรือเปล่าค่ะ เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาเชิญชวนนะคะให้ประชาชนเริ่มต้นในการที่จะเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพถวายพระสงฆ์ค่ะ อย่างเช่นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือนะคะ เนื้อไม่ติดมันปลาฝรั่งส้มแอปเปิลมะละกอแล้วก็รวมไปถึงน้ำดื่มที่มีน้ำตาลน้อยนะคะ หรือว่าน้ำสะอาดเป็นต้น เพียงเท่านี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญได้อีกทางหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้เขาเตรียมที่จะมีการจัดโครงการนะคะ ขึ้นมาชื่อว่าโครงการ 1 วัด 1 โรงพยาบาลค่ะก็ขยายให้ครอบคลุมไปทั่วประเทศนะคะ ไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ ในปีนี้ก็ตั้งเป้าเลยนะคะว่าจะจัดไปยังโรงพยาบาลแล้วก็วัด 11,660 แห่งทั่วประเทศเลยค่ะ จุดมุ่งหมายสำคัญก็คือเป็นการช่วยกันสนับสนุนนะคะ ให้พระสงฆ์ดูแลสุขภาพตนเองให้ถูกต้องตามหลักธรรมวินัยนั่นเองค่ะพี่เอ๋
คือจริงๆพระภิกษุสงฆ์นะคะก็จริงๆท่านเองเนี่ยก็เลือกฉันไม่ได้
อืม
อันนี้ให้นึกเลยนะคะว่าคือเราอาจจะบอกก็ท่านคิดว่าไม่ดีไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องตักสิ
อืม
ไม่ได้นะคะคือโดยตามหลักของธรรมวินัยเนี่ยคือญาติโยมประเคนอาหารอันนี้ให้ก็ต้องฉันนะคะมื้ออาหารนั้น
ค่ะ
บางวัดเคร่งมากๆทั้งหมดเนี่ยรวมในบาตรก็จะต้องฉันรวมเลยจะเป็นของคาวของหวานอาหารไม่มีโอกาสเลือกค่ะต้องทานแล้วก็ฉันไปจนหมด
อืม ใช่ ใช่
แบบนั้นนะคะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ยเราเลือกแต่ของโปรดของชอบถามว่าทำไปให้ใครก็บอกว่าก็คุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วปู่ย่าตายายที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะท่านเสียชีวิตด้วยโรคอะไรก็ไขมันความดันเบาหวาน
ค่ะ อืม
<laughs> โรคกลุ่มของ NCD เรื้อรังแต่ว่าไม่ได้ติดต่อนะคะก็ท่านชอบขาหมูมันๆ
ค่ะอืม อืม
ท่านชอบแกงกะทิเยิ้มๆ
ค่ะ
นะคะท่านชอบอาหารที่ต้องบอกว่ามีความแหมขนมหวานก็แบบว่า
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนอืม
ใช่แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลอะไรให้ก็เนี่ยค่ะวันนี้ก็เสิร์ฟข้าวเหนียวมะม่วงร่วมกับผลไม้ทุเรียน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะก็ล้างปากด้วยมังคุดก็ทุเรียนมังคุดคู่กันแต่ว่าเวลาเอาไปถวายพระก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะทุกคนก็บอกว่าก็กลัว
ค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวทำบุญ ของเอาไปถวายท่านไม่ดีก็ต้องคัดดีที่สุดสวยที่สุดแพงที่สุดแล้วก็
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าท่านต้องฉันได้ดีที่สุดเพราะว่า
อืม
บุญที่ได้ก็จะส่งผลถึงเรา
ค่ะ
ส่งผลถึง ปู่ย่าตายายหรือผู้ที่มีชีวิตที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ได้รับบุญเต็มๆแต่ปรากฏว่า อาหารเนี่ยแหละค่ะวันนี้เรามี งานวิจัยที่บอกเยอะแยะไปหมดเลยว่าความเจ็บป่วยมาจากการกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะไม่ใช่ไม่ได้กินแพง
อืม ค่ะ
แต่กินอาหารที่มีไขมันล้นเกิน
อืม
กินอาหารที่ต้องบอกว่ามีความเค็มนะคะมีความหวานมีรสชาติที่จัดจ้านเนี่ย หลวงพ่อท่านก็อาพาธนะคะก็มีหลายๆท่านเลยค่ะน่ารักมากๆทุกวันนี้ก็มาสั่งถั่งเช่าไปถวายพระ
ค่ะ ใช่
นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าพระที่เคารพนับถือเนี่ยพระที่กราบไหว้บูชาก็
ค่ะ
ท่านก็มีอาการอาพาธคือเจ็บป่วย
ใช่ค่ะ บางรูปถึงขนาดเบาหวานขึ้นตานะพี่เอ๋ตาพร่ามัวตาเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะคะก็มีศิษยานุศิษย์เนี่ยมาสั่งซื้อถั่งเช่าไปถวายด้วยเหมือนกัน
นะคะ ค่ะก็อย่างท่าน
อืม
คุณหมอสมศักดิ์วัฒนศรีนะคะท่านก็เป็นวิทยากรประจำรายการของเราเนี่ยท่านบอกว่าท่านดูรายการที่เราสองคนจัดทางช่องเนชั่นนะคะเรามีทั้งรายการทางช่องนาว26มีรายการทางช่องเนชั่น22นะคะแล้วเราก็มีรายการทางไบรท์ช่อง20ด้วย สิ่งหนึ่งที่ท่านนั่งดูท่านบอก เป็นผู้ที่ผลิตถั่งเช่าจริงๆนะคะแล้วก็ตั้งอกตั้งใจในการที่เอาถั่งเช่ามามีงานวิจัยทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็ดูถึงความตั้งใจที่เอ๋เนี่ยอยากจะให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีท่านก็สั่งถั่งเช่ามาทาน
ค่ะ
ดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวในขณะเดียวกันเวลาสั่งมาเนี่ยเราจะมีแบบโปรโมชั่นชุดใหญ่ไง
ใช่ค่ะ
ท่านก็บอกว่า ซื้อมา แบ่งคนในครอบครัวไม่หมดนะก็เอาไปถวายพระ
ใช่เลยค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Megara Herbal หรือว่าตัว
อืม
Megara Plus ที่เป็นถั่งเช่าแคปซูลก็ไปถวายหลวงพ่อปรากฏว่ามีหลวงพ่อท่านหนึ่งค่ะท่านอาพาธ
ค่ะ
แล้วท่านไม่สามารถลุกขึ้นไปเดินบิณฑบาตได้นะคะก็เอาถั่งเช่าไปถวายหลังจากที่ท่านฉันไปประมาณสัก น่าจะเดือนหนึ่งหรือแค่ประมาณสักยังไม่ถึงเดือนนะคะท่านบอกดีมากเลยคุณหมอ นะคะดีมากเลยเนี่ยกินแล้วก็ ฉันแล้วก็มีแรงแล้วก็ตอนนี้ไปบิณฑบาตไปโปรดญาติโยมได้ตามปกติแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
คุณหมอเองก็ทึ่งมากคุณหมอพูดว่ายังไงรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอบอกว่า หลวงพ่อไม่โกหกผมแน่เพราะว่าท่านต้องถือศีล227ข้อนั่นเอง
<laughs> ค่ะอืมนะคะอันนี้เป็นความชื่นใจแล้วถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆเลยนะคะดังนั้นนอกจากการสั่งถั่งเช่าไปมอบให้กับคนที่คุณรักแล้วนำไปถวายพระก็ถือได้ว่าเป็นการได้บุญที่ดีมากๆอีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อในช่วงเวลาของสุขภาพค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปประสาทอักเสบเนี่ย ก็สาเหตุอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็มือสั่น ก็แต่ว่าสาเหตุสมัยก่อนที่ยังอายุตอนนั้นสัก40 กว่า อยู่ที่สีลมโดนไฟฟ้าช็อต เกรียมไหม้หมดเลย แขนเนี่ยเกรียมเลยไฟฟ้าไปปิดประตูบ้าน แต่นี้ถามหมอหมอเขาบอกเซลล์แขน มันไอ้นั่น มันแห้งไปโดนไฟช็อต แต่นี้ก็มือก็จะสั่น สั่นไม่พอปากนี่สั่นอีกนะ คุยแล้วสั่นยุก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 ยิกยุกยิก มือเนี่ยตักกับข้าวเนี่ย แบบนี้เลย ปวดหัวซีกเลยข้างหลังเนี่ยเจ็บ ปวด รักษานานเลยนะ รักษาหมอโน้นหมอนี้เปลี่ยนตั้งหลายหมอนะ ก็ไปหายหมอไหนก็ไม่รู้ เพราะว่าเปลี่ยนหมอบ่อยๆเลย ก็ใจร้อนด้วย เพราะมัน พูดไม่ถูกมันปวดแบบไม่ใช่เหมือนเราปวดหัวนะ มันไม่ใช่ มันปวดเจ็บยังไงพูดไม่ถูกอ่ะ หมอเขาบอกว่าเพราะเรา ทำงานแล้วไม่ มันมีอายุแล้ว ก็จะเป็น ก็ล้มอยู่เรื่อย หกล้มบ่อยที่สุด เดินหลังบ้านล้ม ในบ้านที่ล้ม คล้ายๆขาเรานี่ที่อ่อนยุบไปอย่างนี้ อ่อนแรงไปอย่างนี้ ทีก็นอนไม่หลับแล้วก็ทำให้ เพลีย แล้วก็ตอนนี้ก็มากินถั่งเช่าด้วย กินผสมกับหมอของหมออยู่เนี่ย ของหมอก็กิน ถั่งเช่าก็กิน รู้สึกว่า ตื่นขึ้นมาเนี่ย มันหัวโล่งๆสบายสบาย ไปไหนใครๆก็บอกทำไมพักนี้ถึงแข็งแรงยิ่งเที่ยวนี้ไป นั่นมาใครๆก็พูดว่าทำไมไปได้เลย ขึ้นไหวไหมบอกไหว ไป ที่อะไรเวียดนามเนี่ยต้องปีนขึ้นเขา เป็นชั้นๆขึ้น ได้บางทีมันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะมันชันขึ้นค่อยๆชันขึ้น จนขอโทษเล็บเนี่ยเขียวเลยใส่รองเท้าผ้าใบ เพราะเราเดินน่ะต้องจิก กับพื้นบางทีกลัวลื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้งสุดท้ายหาหมอตาเนี่ย ก็พักนี้เราไปเที่ยวมาโดนลมโดนแดดอะไร ก็ตาหมอนัดไป หมอเขาบอกว่า รู้สึกตาเนี่ยข้างนี้จะมัวมัวเขาบอกใช่รู้สึกมัวมัว เพราะหมอเขาบอกว่าอย่างนี้ ก็เล่าอาการว่าเราเป็นล้มมากระแทก บอกว่ามึนๆหน่อยหัว แกก็ตกใจแกไปให้ไปเช็ค แกบอกโอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะ สมองสายเส้นอะไรประสาทนะดีมากเลย <laughs> แกดีใจกับเราด้วยอ่ะหมอ โอ้ชัดเจนก็หนึ่งแข็งแรง สองจิตใจ สบาย หน้าตาเราก็ดูแล้ว มันสบายตา หมอเลิกนัดแล้วไม่มีหมอไหนรับรักษาเห็นว่ามีอะไรก็ไปหาไม่นัดแล้ว
เรื่องราวของคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่มักจะมาถ่ายทอดประสบการณ์สุขภาพให้เราฟังกันแบบนี้เนี่ยทำให้เราตระหนักได้นะคะว่าปัญหาสุขภาพนั้นเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเราอายุเยอะขึ้นแล้วสุขภาพยังคงแข็งแรงอยู่น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องการแล้วก็ใฝ่ฝันนะคะพี่เอ๋
ค่ะก็อย่างในแต่ละเคสที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ คือเอกก็บอกว่าแฟนรายการที่ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่านะคะ แล้วก็ได้ทานแล้วสุขภาพดีขึ้นเนี่ยก็อยากที่จะให้มาเล่ามาบอก
ค่ะ
กันฟังบอกต่อกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางครั้งบางทีประสบการณ์สุขภาพของเราอาจจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะคะ แล้วทุกคนทุกเคสค่ะที่มาออกอากาศมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง แล้วต้องบอกว่าเป็นผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราจริงๆ
อืม
ตัวเป็นๆ อย่างเคสวันนี้นะคะ ก็เป็นเคสของผู้ที่ต้องบอกว่าติดตามรับฟังรายการของเรามาตั้งแต่จัดวิทยุ
ค่ะ
FM 101 ฟังไปฟังมาแล้วก็พอเอกับน้องนัทพูดเกี่ยวกับเรื่องของถั่งเช่าก็มีความรู้สึกว่าก็อยากจะสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยากจะมีแรงในการที่ทำงานแล้วก็อยู่ไปได้อีกนานๆเหมือนกัน ก็สั่งถั่งเช่าไปทานก็บอกช่วงแรกก็มีอาการเหมือนกันไม่สบายภูมิแพ้
อืม
แล้วก็มีไปตรวจ สุขภาพที่โรงพยาบาล ก็ไปเจอลักษณะแบบเนื้อเยื่อผิดปกติอะ
ค่ะ
เหมือนกับจะเป็นเนื้อร้ายก็กลัวเหมือนกันนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็เราบอกว่าเรามีถั่งเช่าก็ทานถั่งเช่าไป เขาบอกให้กินเท่าไหร่ก็กิน กินเสร็จปุ๊บไปตรวจ
ค่ะ
พอตรวจไปตรวจมาหมอบอกมันไม่ใช่อย่างที่คิดแล้วล่ะ ไอ้ค่าเอนไซม์ตัวนี้ที่มันผิดปกติมันน่าจะมาจากอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ก็ทำให้สบายใจว่า
ค่ะ
จากที่บอกเสี่ยงกลัวจะเป็นมะเร็ง ก็กลายเป็นปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงดีทุกวันนี้นะคะ ก็มาเล่ามาแชร์กันบอกว่า ทำงานเยอะทำงานหนักแต่ยังคงแข็งแรงสดชื่นสดใสไม่ว่าจะขับรถไม่ว่าจะขายของไม่ว่าจะคิดงานทุกวันนี้ก็มีความแข็งแรงแล้วก็สดชื่นแล้วถ้าหากว่าดูตามหน้าแล้วก็เทียบกับอายุนะคะ
อืม ค่ะ ทายอายุไม่ถูกแน่นอนอ่ะ
ทายไม่ถูก
ใช่ค่ะนะคะ
นะคะ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มแรกๆเลยนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ถั่งเช่ามาอย่างต่อเนื่องดังนั้นหลายคนตั้งข้อสังเกตหรือว่าสงสัยว่าเอ๊ะแล้วการทานถั่งเช่าเนี่ยทานได้ต่อเนื่องไหมจำเป็นว่าจะต้องหยุดพักไหมทานไปปีนึงแล้วต้องหยุดทานไป2ปีต้องหยุดไหมอันนี้เป็นคำยืนยันนะคะพี่เจเอ๋นัทแล้วก็หลายๆคนที่ทานเนี่ยทานมาตั้งแต่ยุคแรกๆที่เราผลิตกันก็คือเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยังคงทานแบบต่อเนื่องไม่ได้มีหยุดพักดังนั้นจำเป็นว่าจะต้องหยุดไหมบอกได้เลยว่าไม่ได้จำเป็นใช่ไหมคะพี่เอ๋
ค่ะคือเอเองทานปีนี้เข้าสู่ปีที่6นะคะเอเพาะเลี้ยงถั่งเช่าเนี่ย6ปีเข้าปีที่7ละก็คือตั้งแต่เริ่มเพาะเลี้ยงเราก็ต้องทานคนใกล้ชิดก็ต้องทานพอเราทานเราก็จะเก็บสถิติว่าปริมาณที่เหมาะสมในการทานถั่งเช่าที่เห็นผลในการดูแลรักษาสุขภาพคือจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยทุกอย่างเริ่มจากงานวิจัยเริ่มจากการอ่านงานวิจัยต่างประเทศอ่านงานวิจัยในประเทศไทยแล้วก็ดูคัดเลือกปริมาณการทานถั่งเช่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็มีงานวิจัยตัวหนึ่งซึ่งก็ทำเป็นเอกสารเผยแพร่สู่ประชาชนนะคะของมหาวิทยาลัยมหิดลเกี่ยวกับเรื่องของการทานถั่งเช่าเพื่อดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพนะคะถ้าคนที่มีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอันนี้ก็บอกเลยว่าจำเป็นที่ต้องทานถั่งเช่าในปริมาณที่มีความเข้มข้นสูงแล้วก็ทานในปริมาณที่เยอะที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยทำงานวิจัยก็คือต้องทานวันละ 3-5 กรัมถ้าเทียบนะคะก็เท่ากับ 6 ถึง 10 แคปซูล
อืม
สำหรับโรคแต่ละโรคอาการแต่ละอาการเอกก็บอกว่าของเราเนี่ยเป็นถั่งเช่าแท้เป็นถั่งเช่าเข้มข้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีโรคประจำตัว
ค่ะ
หรือเป็นโรคที่ต้องบอกว่าความดันนิดหน่อยไขมันนิดหน่อยนะคะยังไม่ถึงขั้นที่ต้องกินยาในปริมาณที่เยอะๆหรือว่ามีน้ำตาลเกินนิดหน่อยเอกก็บอกว่าทานวันละ4แคปซูลเหมือนที่เอกกับน้องนัททานก็ได้เช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลหรือถ้าหากว่ามีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้ทางเดินหายใจหรือมีความรู้สึกว่านอนไม่หลับ ตื่นไม่สดชื่นกลางคืนรู้สึกกระสับกระส่ายลุกขึ้นเข้าห้องน้ำบ่อยๆด้วยจะเป็นบอกว่าตามวัยที่บางคนพออายุสูงวัยก็จะมีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากนะคะหรือว่าหูรูดปัสสาวะไม่สนิทก็จะมีความกังวลกับการลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางคืนบางคน
ค่ะ
5 ครั้ง 6 ครั้ง 7 ครั้งในแต่ละคืน
อืม
คือนอนไม่หลับเลยนะคะพอมาทานถั่งเช่าเอ๋บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตดีขึ้นเพราะก็จะหลับสนิทตื่นจะสดชื่นแล้วก็จะรู้สึกว่าร่างกายกระฉับกระเฉงเวลาเราหลับสนิทเนี่ย
ใช่ค่ะ
ร่างกายจะผลิตกลุ่มของฮอร์โมนที่ชื่อว่า growth hormone
ค่ะ
มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากไว้นะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะดูแลสุขภาพยังไงก็เริ่มต้นเหมือนกับที่เอกกับน้องนัทดูแลวันละ4แคปซูล แล้วก็ดื่มน้ำวันละ2ลิตร2ลิตรครึ่งค่ะ
เป็นวิธีการง่ายๆที่ช่วยดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวไปติดตามคุณหมอสมศักดิ์ค่ะนายแพทย์สมศักดิ์วัฒนศรีนะคะอดีตที่ปรึกษาองค์การอนามัยโลกและประธานชมรมประสิทธิ์มณีเวชคุณหมอจะมาพูดคุยถึงเรื่องของสุขภาพรวมไปถึงท่าบริหารมณีเวชไปติดตามกันเลยค่ะ
ภาวะกรดไหลย้อน เป็นภาวะที่พบกันบ่อยมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิถีชีวิตปัจจุบันของ คนเราที่นั่งทำงานอยู่กับที่ วันละหลายๆชั่วโมง แล้วไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเท่าไหร่ พฤติกรรมต่างๆเหล่านี้จะทำให้มีโอกาสเกิดภาวะกรดไหลย้อนรวมถึงความเครียดในชีวิตประจำวัน บางครั้งกำลังนอนอยู่ก็ต้อง ลุกขึ้นมาเพราะว่ามัน มีการย้อนของกรดขึ้นมา ทำให้เกิดการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ และยิ่งเพิ่มความเครียดขึ้นไปด้วย ท่านที่เป็นกรดไหลย้อนและปวดหลังด้วยนะครับ ท่ามณีเวชที่ทำบนเตียงเนี่ย ที่เรียกว่าท่างูเต่า จะช่วยท่านได้นะครับเพราะว่า ท่าที่ จัด ท่างูนั้นเราจะมีการปรับกระดูกสันหลังตลอดแนวโดยเฉพาะระดับที่4ที่5ของบริเวณกระดูกสันหลังอกเนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ย จะถูกปรับให้สมดุล ลองทำท่างูสิครับ นะนี่คือท่างูนะครับ เสร็จแล้วให้โยกไปเป็นท่าเต่านะครับ โยกให้ก้นไปวางบนเท้านี่เลยครับ กระดูกสันหลังจะถูกยืด ในรายที่มีปัญหาเวลานั่งเวลายืนที่หลังคลดหรือปวดหลัง พวก หมอนรองกระดูกที่อาจจะเคลื่อนจากที่เนี่ยจะถูกปรับเข้าที่ด้วยนะครับโยกไปอีกทีครับให้โยกไปโยกมาสัก 2-3 ครั้งนะครับท่างูครับ ที่มีปัญหากรดไหลย้อนและปวดหลังลองดูนะครับ จะช่วยท่านได้ทีเดียว
พอฟังคุณหมอพูดเราก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะพี่เอ๋ว่าทำไมในยุคปัจจุบันนี้เราถึงต้องทานสมุนไพรหรือว่าทานถั่งเช่าค่ะรวมไปถึงถ้าเราจะนำไปถวายพระเนี่ยก็ถือว่าทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ คือความเข้าใจของคนกับถั่งเช่าเอายุคแรกๆก่อนไปคิดว่าเขาจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีความกระตุ้นหรือว่าไปกินแล้วแบบว่าไปเน้นการบำรุงกำลังหรือว่าเสริมสมรรถภาพคือจริงๆถ้าร่างกายมันมีความแข็งแรงนะคะส่วนต่างๆของร่างกายทุกอวัยวะก็จะกลับมาทำงานได้เป็นปกติเอกก็เลยมองว่าการที่เราทานถั่งเช่าเนี่ยคือชะลอความชรานะคะในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือให้การทำงานของอวัยวะกลับมาทำงานได้เป็นปกติเราก็จะแก่ช้าเราก็จะมีความสดใส
ค่ะ อืม อืม
สมองก็จะได้รับการบำรุงมันวันนี้นะคะเราก็มาเน้นการทานถั่งเช่าเหมือนเป็นหนึ่งในอาหาร
ค่ะ
และเป็นอาหารเสริมที่มาบำรุงสุขภาพเรียกว่ามาเติมเต็มส่วนที่คุณอาจจะกินแล้วขาดก็คือทานอาหารที่มันไม่ครบถ้วน
อืม ใช่ค่ะ อืม
ไม่ครบ5หมู่หรือว่าไม่ครบสารอาหารครบถ้วนหรือมาช่วย ในเรื่องของการที่คุณกินอาหารที่มันเกินไปท่วมเกินไปเช่น ไขมันเยอะ
ค่ะ
น้ำตาลสูงนะคะความเค็มเยอะเนี่ยถ้าร่างกายเราสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้ก็สามารถที่จะขับล้างสารพิษได้ดีมันวันนี้นะคะก็ฝากค่ะถั่งเช่าเป็นตัวช่วยนะคะในเรื่องที่ทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงขึ้นทั้งจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
ค่ะแล้วก็เน้นย้ำเลยนะคะว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องดูแลควบคู่กับการรักษาของคุณหมอในแพทย์แผนปัจจุบันด้วยทานยาควบคู่กันไปกับการดูแลสุขภาพจากถั่งเช่าแท้ 100% แบบนี้นะคะใครที่ไม่ป่วยก็ต้องทานค่ะเน้นย้ำเลยนะคะว่าป่วยก็ต้องรักษาไม่ป่วยก็ต้องบำรุงให้สุขภาพแข็งแรงแบบนี้ละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อในช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพค่ะ กลับมาติดตามกันต่อค่ะในช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพนะคะช่วงนี้จะมาแนะนำกันค่ะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สกัดจากถั่งเช่าแท้ 100% เราพูดถึงถั่งเช่าแน่นอนค่ะถั่งเช่าในปัจจุบันนี้มีหลากหลายยี่ห้อด้วยกันนะคะพี่เอ
ค่ะ
แล้วได้รับความนิยมมากๆแต่ก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะพิจารณากันยังไงเราจะเลือกถั่งเช่าแบบไหนที่จะมาช่วยดูแลสุขภาพเราได้อย่างแท้จริงคะพี่เอ
ค่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะเคล็ดลับในการเลือกถั่งเช่าคืออันดับที่1ค่ะต้องรู้ในเรื่องของแหล่งผลิตนะคะอย่างแหล่งผลิตหรือว่าที่มาของถั่งเช่าแท้ 100% เนี่ยอันนี้สำคัญบางคนบอกว่าเนี่ยถั่งเช่าพี่มาจากเมืองจีนถั่งเช่าพี่มาจากทิเบตถั่งเช่าพี่มาจากภูฏาน
ค่ะ
คือต้องบอกว่าคำว่า มาจากที่ตรงไหนเนี่ยเรารู้จริงหรือไม่
อืม
ว่าเป็นแท้ 100% หรือว่าบดมาเรียบร้อยแล้วใส่แคปซูลมาแล้วนะคะเพราะว่าแหล่งที่มาเนี่ยอย่างบางครั้งบางทีอันนี้ถือว่าต้องยอมรับความจริงว่าอย่างแหล่งที่มาจากจีนเนี่ยบางครั้งบางทีมันมีของปลอม
ค่ะ
บางครั้งบางทีมันมีของเลียนแบบนะคะกับอีกลักษณะหนึ่งอย่างของเอเองเนี่ยต้องบอกนะคะว่าถือว่าเป็นผู้ผลิตซึ่งมาพบกับผู้บริโภคโดยตรงนะคะเพราะเรามีศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเห็ดครบวงจรรวมไปถึงเพาะเลี้ยงถั่งเช่าแบบต้องใช้คำว่าดูแล
อืม
100% จับมือกันกับมหาวิทยาลัยนเรศวรในการค้นคว้าวิจัยมีด็อกเตอร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารในการเลี้ยงถั่งเช่าเพราะฉะนั้นใครอยากจะรู้ว่าสถานีเห็ดอยู่ที่ไหนไปได้ที่รังสิตคลอง3 หรือว่าอยากจะรู้ประวัติความเป็นมาของเราก็ไป
ค่ะ
search ดูใน Google นะคะเรามีการอบรมเรามีการ วิจัยมีการพัฒนาจนกระทั่งวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องสามารถพูดได้เลยนะคะว่า
ค่ะ
มีคนที่นำไปใช้ แล้วซื้อซ้ำมากที่สุด
ใช่ค่ะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะผลิตภัณฑ์เมกาลาพลัสจากถั่งเช่าแท้
นะคะ
100% ตัวนี้แหละค่ะมาจากสถานีเห็ดนะคะโดยพี่จ้าเอ๋เป็นผู้ผลิตแล้วส่งตรงถึงคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคนะคะดังนั้นมั่นใจได้เลยตัวนี้นะคะที่เรียกว่าเมกาลาพลัสเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแล้วก็ย้ำชื่อกันบ่อยๆว่าชื่อเมกาลาพลัสค่ะนะคะขวดนี้เป็นขวดใหญ่นะคะบรรจุมากถึง120แคปซูลค่ะ1ขวดนี้นะคะ120แคปซูลแล้ว1แคปซูลประกอบด้วยอะไรบ้าง1แคปซูลค่ะมีถั่งเช่ามากถึง450มิลลิกรัมร่วมกับหลินจืออีก50มิลลิกรัมดังนั้นปริมาณถั่งเช่ามากเป็นพิเศษเลยนะ
เข้มข้น
เข้มข้นมากถึง450มิลลิกรัมเลยค่ะราคาปกติ1ขวดนี้อยู่ที่ 6,000 บาทค่ะเราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะซื้อ1แถม2คุณจะได้ทั้งหมด3ขวดในราคา 6,000 บาทค่ะถัดมานะคะเราเรียกว่าชุดสุดคุ้มเมื่อคุณสั่งซื้อชุดสุดคุ้มค่ะจะได้เมกาลาพลัสขวดบรรจุขวดละ120แคปซูลนี้ทั้งหมด6ขวดด้วยกันค่ะแล้ว6ขวดนี้คุ้มค่ามากๆทั้งราคาแล้วก็ของแถมราคาค่ะ6ขวดนี้ราคาพิเศษ 10,000 บาทเท่านั้นมาพร้อมกับของแถมอีกถึง3ชิ้นด้วยกันค่ะชิ้นแรกเลยก็คือตัวเมกาลาพลัสขนาด60แคปซูลถึง2ขวดค่ะแล้วชิ้นที่3ก็คือตัวเมกาลาคอฟฟี่นะคะกาแฟผสมถั่งเช่าคุณได้ทั้ง3ชิ้นนี้ไปเลยค่ะเมื่อสั่งซื้อชุดสุดคุ้มในราคา 10,000 บาทแล้วถ้าบอกว่าโอ้โหอยากได้ชุดใหญ่เลยค่ะพี่เอ๋ทานกันทั้งครอบครัวไปเลยนะคะจะแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ทานด้วยลูกๆทานด้วยแล้วก็คนที่คุณรู้จักมีปัญหาสุขภาพหรืออยากให้เขาแข็งแรงไปด้วยกันนะคะก็สั่งซื้อชุดใหญ่
ค่ะ
25,000 บาทเมื่อสั่งซื้อครบ 25,000 บาทค่ะก็จะได้รับของแถมเพิ่มนะคะเราใช้คำว่าเพิ่มเพราะว่าคุณสั่งซื้อชุดสุดคุ้ม1ชุดได้ของแถม3ชิ้นอีก1ชุดชุดที่2ได้ของแถมอีก3ชิ้นนะคะในครั้งเดียวกันนะคะได้ของแถมไปรอแล้วถึง6ชิ้นด้วยกันแล้วเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมอีก 5,000 บาทค่ะพอครบ 25,000 บาทคุณก็จะได้รับของแถมที่เป็นชิ้นใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะในชุด 25,000 บาทนี้มีของแถมเพิ่มที่มีให้เลือกถึง2แบบด้วยกันค่ะแบบแรกเลยนะคะเรียกว่าชุดสุขภาพค่ะจะได้รับเมกาลาพลัสขวดใหญ่2ขวดเมกาลาเฮอร์เบิล1กล่องเมกาลาคอฟฟี่อีก1กล่องได้ทั้ง4ชิ้นนี้ไปเลยหรือจะเลือกเป็นชุดผลิตภัณฑ์ความงามนะคะที่สกัดจากถั่งเช่าแท้ 100% มีทั้งสบู่แล้วก็น้ำมันที่ต้องบอกว่าปราศจากสารเคมีค่ะดังนั้นแล้วนะคะเลือกได้เลยจะเป็นชุดสุขภาพหรือว่าชุดความงามเมื่อสั่งซื้อครบ 25,000 บาทคุ้มค่ามากๆค่ะสนใจหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะกดโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ
เราทั้งสองคนนะคะพี่จ๊ะเอ๋อุณารินทร์กิจไพบูลย์ทวีดิฉันณัฐฐาแรมวิโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในช่วงเวลาของชีวิตสุขภาพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ